เอาสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับมาต่อเกมนึงแล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะไปสอบที่โอเน็ตครั้งที่2นะฮะ วันนี้ก็มีโรงเรียนอื่นมาสอบนะฮะ กรอกรหัสผ่าน W ครับ W W ครับ โอเคนะฮะ นี่ก็มีลูกค้ามานะฮะ โอ้โห ลูกค้าครับ ดูลูกค้า เออ กูคลิกนะครับ คลิกอะไรวะ อ๋อ คลิกมีเหลือง ตัวธรรมดาครับ ธรรมดา หน้ามึงอะธรรมดา ไอ้สัส อะไร รอแป๊บ รออะไรมึง ย่อตรงนี้กูก็ย่อลงแล้วไง เออ ผัก 7K นับหนึ่ง อะไรอะ ทำไมอะ ทำไมถึงไม่เอา หมายได้เลย แต่กูได้อีกครั้งไหม ใช่ เออ ใช่ใช่ 50 วิดูเร็วไอ้สัส นับหนึ่งกูก็นับแล้วไงนับหนึ่งอะ อีปะหาพ่อ โอ้ยไม่มีอะไรพูดแล้วเร็วๆไอ้สัส เอาไปแดกไอ้เหี้ย กูก็ถีบหน้าให้แม่งบ่นอยู่ได้ไอ้ควาย500 500ไอ้สัตว์รีบแดก ไอ้เหี้ย โอ้โหใจเย็นนะฮะ อาจจะ <gasps> กูไม่เล่นแม่งไอ้สัตว์ บนอยู่ได้หาคนกินคลิปยังอัดอยู่หรือเปล่าฮะ คำหยาบขออภัยนะฮะ กูจะซูมกล้องหาป้าเตี่ยมาครับ เมื่อกี้คงยังไม่เห็นนะผมซูมกล้องไป ลืมไปว่ากูกดซูมกล้องไว้ what the fuck เกมปิ้งไก่เราจะมาปิ้งไก่นะฮะวันนี้ครับเราชอบปิ้งไก่อะปิ้งไก่ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขาถุย นะฮะ
อยู่ในแต่ฟูดยาย่า love
โอ้ยเฮียล้มชิบหาย
โอ้ผลไม้มากมายไปหมด เลือกไม่ถูกก็ชอบไปหมด
วันนี้ผมก็ต้องไปติวโอเน็ตแล้วนะฮะ
ชอบโยโย่ด้วยนะอร่อยได้รสผลไม้เต็มๆรักยาย่า love โยโย่
ไป สอบทีโอเน็ตนะฮะไม่ใช่ ติวนานแล้วแหละ สอบจริงวันที่28นะครับโอเน็ตนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัย จริงนะฮะ โอ้ยไม่ร้อน โอ้ยไม่ฮะ ควาย ได้แค่10 คะแนน เราจะมาทำอาหาร เฮ้ยกูชอบทำเค้กไอสัตว์ไอเค้กกูได้แล้วครับจังหวะนี้เขาเนี่ยครับอยากคะแนนนะครับ ก็วันนี้ก็สอบแล้วครับ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะฮะให้ได้คะแนนเยอะ
ยาย่า love โย
เยอะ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 
เลือกไม่ถูกก็ชอบไปหมด
เอามา เจอ
ชอบโยโย่ด้วยนะ อร่อยได้รสผลไม้เต็มๆ
เร็วๆดิว่า
ยา love โยโย่
อันไหนว่าโอ้โหภาษาจีน what the fuck วันนี้ถึงกับอ่านไม่ออกเลยฮะอย่างแรกครับ ลาดลงไปดิวะ คน เนี่ย แต่ครีม